สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ชาวยูทูบทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอรถปูนนะฮะ นี่เอียงมากครับ จะคว่ำแล้วนะ ดูครับ ดีที่ติดตรงนี้นะฮะ เราเอาปูนลงครับ ปูนลง มาช่างแคบครับ ที่อยู่กับเสี่ยคริสนะฮะ เดี๋ยวเราถ้ามาทันนะครับ เดี๋ยวได้มาถ่ายคลิปแน่นอนครับ โอ้ น้ำมันเครื่องก็รั่วเลย เดี๋ยวเอาปูนลงก่อนครับ นี่ไหลมาจากนี่เลยฮะนี่ โอ้ ช่างมอน ช่างมอน ឡើងរួចទេតា
រួចថា ចង់យកធ្វើដាក់នោះ ความจริงพวงมาลัยដាក់អុយ ត្រូវវែកចូលខាងក្នុង
ทำ ถ้าปัดตะนวล
តែចតលើ 10 โลមានបនវី មើល 10 โลតណយនោះ យ៉ាងលប៉ុន
นี่สร้างบ้าน สร้างบ้านเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปตลาดก่อนฮะ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนขึ้นนะ ไม่รู้จะขึ้นไหม เดี๋ยวเราไปแล้วฮะ